Honey, you save me now นะ
สวัสดีจ้าอุ่นอวยพลอยกับเจกามาพบกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็คือเก่าค่ะคุณแม่คะสิพาทุกคนไปหาเลาะกินอาหารเวียดนามแล้วก็ดื่มกาแฟบรรยากาศดีดีๆในพัทยานะคะมื้อนี้ไปกันเลยพี่น้องค่ะตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้า high season แล้วนะคะฝรั่งเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้พัทยาก็คือแบบรถเยอะกว่าเดิม นักท่องเที่ยวก็เหมือนแบบหนาขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะอามาพี่น้องคะหลายๆคนนะคะที่ติดตามพลอยอยู่จากต่างประเทศพี่ๆหลาย ๆ คนที่อยู่ต่างประเทศแล้วว่าเป็น FC แล้วก็แฟนคลับพลอยเนาะค่ะเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่า ขอบคุณน้องพลอยหลาย ๆ พี่อยู่ต่างประเทศบางหม่องเนี่ย พี่มาพัทยา พี่มา holiday กับสามีกับครอบครัว พี่ก็บ่รู้ว่าร้านหมองนี้มันอยู่หมองใด ขอบคุณน้องมากๆ ขอบคุณช่องนี้ที่ทำให้รู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันยังมีสถานที่สวยๆ ตรงนี้คือร้านอาหารอร่อย กาแฟตรงนี้เลิศสเมนแต่พลอยก็ขอบคุณไปยังแฟนคลับทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ยัง support เราแล้วก็ให้กำลังใจเรามาเสมอเนาะค่ะเนาะถ้าไม่มีทุกคนพลอยก็ไม่มีกำลังใจ แล้วก็ไม่มี feeling ที่จะมานั่งทำ YouTube แบบนี้ ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ การทำ YouTube นะคะสำคัญเลยค่ะที่คนดูนะคะ เขาจะชอบคอนเทนต์เราไหมเขาจะชอบในสิ่งที่เรานำเสนอออกไปหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะมื้อนี้พลอยพาทุกคนมากินอาหารเวียดนามค่ะ คิดฮอดอาหารเวียดนามพี่น้องค่ะ คุณเจกับพลอยชอบมากตอนที่ไปเวียดนามคือกินเกือบจะทุกวันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นั่นก็คือบ้านมีค่ะทุกคนอยู่แถวแถวๆเขาตาโลนะคะ นี่เลยค่ะปอเปี๊ยะจริงจังนะคะร้านนี้นะคะรีวิวเยอะมากๆ แล้วก็ไปดูใน Google นะคะ เขาบอกว่าใครที่แบบหิวแบบอาหารเวียดนามชอบกินอาหารเวียดนามต้องมาร้านนี้นะคะ มาทุกคนค่ะเมื่อนี้เขาสิสั่งหยังกับมาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะสามีเป็นคน request เองเลยนะคะว่าอยากมาที่ร้านนี้ค่ะทุกคนไปพี่น้องค่ะสามีคิดฮอดอีหยังเนาะพี่น้อง <laughs> สามีบอกว่าฉันคิดฮอดอาหารเวียดนาม ไปดานังฮอยอันยามใดเอ้ยต้องสั่งยามนั่นพี่น้อง นี่เห็นแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพลอยยังคิดถึงเวียดนามไม่หายเลยค่ะพี่น้องเป็นอย่างพลอยถึงคิดถึงเวียดนามเพราะว่าอาหารเวียดนามน่ะมันเหมือนอาหารไลฟ์สไตล์ของพลอยเลย เพราะว่ามันเหมือนกับแบบว่าเรากินเมี่ยง หรือเรากินพวกแหนมเนืองแล้วเอาแผ่นแป้งมาห่อเอาหมูยอเข้าไป เอาหมูเข้าไป เอาผักใส่ไปอุ้ยอร่อยทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญนะ บ้านมีอร่อยมากๆพลอยไปเวียดนามนี่คือกินข้าวแซ่บทุกมื้อพี่น้องอีหลี อันนี้เว้าอีหลีเลยเนาะค่ะเนาะไปเวียดนามนี่โอ้ยมีแต่อาหารแซ่บๆพี่น้อง มันเป็นเหมือนแบบว่าตอบโจทย์อาหารเราอะนะพี่น้องค่ะแล้วพลอยกับผู้เจเนี่ยเป็นคนที่มักกินอาหารพวกแบบนี้อยู่แล้วก็เลยแบบชอบอาหารเวียดนามไปโดยปริยายค่ะ ทุกคนค่ะอธิบายไม่ได้ หลังจากเรากินอันนี้เสร็จนะคะ ทุกคนพลอยก็จะมีแผนพาทุกคนไปหาเลาะแถวร้านกาแฟแถวเขาพระตำหนักค่ะทุกคนเป็นร้านที่พลอยกับคุณเจชอบไปนะคะ หลายๆคนนี่เห็นแล้วก็น่าจะฮู้เนาะค่ะเนาะว่าพลอยสิไปร้านใดเนาะจ้ะเอามาทุกคนอาหารที่เราสั่งมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นของสามีค่ะ นั่นก็คือบ้านมีค่ะ ทุกคนอร่อยมากๆ อันนี้คือแต่ว่าพลอยเจ็บแขวอยู่พี่น้องค่ะก็เลยว่า <laughs> บ่สะดวกกินพี่น้อง <laughs> สามีพลอยเนาะค่ะเนาะอันนี้ของเพิ่นมักเลยพี่น้องเพิ่นมักอาหารอันนี้แหละพี่น้องพลอยได้หัวคำเว้าเพิ่นพี่น้องค่ะเพิ่นเว้ากับพลอยว่าตอนกินน่ะก็ตื่นเต้นเป็นตาหิวเป็นตาอยากอยู่พี่น้องแต่ว่าหลังกินน่ะรู้สึกผิดเป็นหยังกูรู้สึกผิดเพราะว่ามันเป็นพวกอันมันเป็นขนมปังเนาะพี่น้องค่ะกินบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> เอามาพี่น้องค่ะอันนี้คือของพลอยเนาะค่ะเนาะวันนี้พลอยสั่งมาเป็นซุปเวียดนามค่ะทุกคนมันจะบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคนเพราะว่า คนเวียดนามเขาจะกินกับเป็นพริกแล้วก็มีน้ำมะนาวค่ะบีบใส่เนาะค่ะเนาะรสชาติมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวไหมก็ไม่เหมือนนะคะทุกคนแค่ถ่ายยกตัวอย่างสีสันหน้าตาของเขาก็จะเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเส้นเล็กใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าเส้นเขาจะมีความแบบหนึบหนับกว่าค่ะทุกคนคือเส้นเขาอร่อยอันนี้คือรสเมนแตนให้10เต็ม10ไปเลยค่ะคุณแม่อร่อยมากทุกคนตอนที่ไปดานังอะค่ะทุกคนพลอยสั่งกินเกือบจะทุกวันเลยนะอันเนี้ยถ้าทุกคนได้เห็นคลิปพลอยอันเก่าๆนะทุกคนจะเห็นว่าพลอยจะสั่งมาตลอดเลยที่เป็นซุปเวียดนามนะคะเพราะว่าเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าคิดถึงบ้านค่ะทุกคนใส่บกพริกผงแน่เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะทุกคนแถวเขาตาโลนะคะวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะแต่ว่ารถเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนนี่แหละค่ะช่วง high season เนาะค่ะเนาะฝรั่งกะหลายหลายพี่น้องค่ะนี่แหละจ้ะรถหลายปันว่าอยู่กรุงเทพพี่น้องต้องขับรถระมัดระวังแน่จักหน่อยค่ะนี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> กินเสร็จแล้วอิ่มแป่แหล่พี่น้องเอ้ยทั้งพงทั้งแก้มออกนะคะแต่ละคนก็ได้อยู่นำกันก็สิพากันอ้วนพี่น้องถ้าพอพลอยบ่ควบคุมน้ำหนักแน่นี่โอ้ยพลอยซ้ำโองยางได้บุละพี่น้อง <laughs> เอามาพี่น้องแต่ว่าสามีพลอยมื้อนี้ก็ขอ1วันนะคะไม่ไดเอทมื้อนี้เพิ่นก็สิกินเป็นพวกขนมปังคือจังที่พี่น้องให้เห็นนั่นแหละจ้ะ โอ้ยอิ่มแปรแล้วพี่น้องเอ้ยไปบ่ไหวแล้วพี่น้องสิละอีกจักหน่อยก็สิหลับคารถแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพ่อจะพาทุกคนนะคะไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งค่ะทุกคนอยู่ที่เขาพระตำหนักร้านนี้พลอยชอบไปมาประมาณ4 ครั้ง 5 ครั้งแล้วค่ะด้วยความที่ว่าเขาเป็นที่นั่งแบบสบายๆนะคะแล้วก็ได้รู้สึกว่ามันดีแหลกจริงๆเนาะค่ะเนาะไปกันต่อจ้ะไปชมบรรยากาศในระหว่างทางได้เลยนะคะ จริงๆทางร้านเขามีหม่องจอดรถให้เด้พี่น้องคะแต่ว่าพอจอดข้างทาง <laughs> เป็นคนลื่นนะพี่น้องคะจอดไว้ข้างทางนั่นแหละพี่น้องนั่นแหละจอดหม่องเก่าหม่องพลอยนั่นแหละค่ะมื้อนี้พลอยมาแถวเกษตรศิลป์13นะคะตรงนี้เลยค่ะทุกคนจริงๆเขาก็จะมีคาเฟ่นี่เลี้ยงกันไปตับเลยพี่น้องจะสิเอาคาเฟ่ใดมีแต่งามๆเนาะค่ะเนาะแต่วันนี้เรามากันที่ร้านเด็ดร้านเดิมค่ะทุกคนอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมตรงนี้นะคะ Cliff Beach Cafe ค่ะ Cliff Beach Club ทุกคนคะ Cliff Beach Club นะคะอันเนี้ยร้านเนี้ยเขาก็จะมีทางลงไปหาดด้วยนะคะทุกคนใครที่เข้ามาเนี่ยหรือว่าอยากลงมาถ่ายรูปหรือว่าลงชายหาดนะคะทุกคนสามารถเดินลงชายหาดได้เลยค่ะแต่อันดับแรกก็ขอเข้าห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้องคะสามีบอกเธอสิเข้าห้องน้ำไปไปรีบๆไป แอบมาถ่ายรูปไปพี่น้องได้ชมกันโอ้ยบรรยากาศในห้องน้ำเลิศเซเมนแตนเลยแอร์เย็นฉ่ำนะคะทุกคนร้านนี้พลอยชอบมามากด้วยความที่ว่าอาหารอร่อยแล้วก็พวกขนมเค้กอร่อยค่ะทุกคนพลอยชอบมาที่นี่แล้วก็กินขนมเค้กแต่ว่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วง diet ค่ะไม่กินนะคะของหวานนะคะไม่งดไปเลยจ้า <laughs> เอามาพี่น้องคะเขามาแล้วเปิดรถเซเมนแตนวิวหลักล้านนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะพลอยมักมานั่งร้านนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นนั่งแบบ relax จริงๆที่นั่งเขาก็จะสบายมากๆเลยค่ะทุกคนเขาก็จะมี 2-3 โซนให้ทุกคนได้เลือกนะคะทุกคนที่มาก็สามารถเลือกโซนที่มองนั่งได้เลยค่ะแต่ว่าพลอยมักมานั่งมองนี่เนาะค่ะเนาะสบายสบายพี่น้องค่ะลมเย็นมากๆเลยค่ะมื้อนี้พัทยาบรรยากาศดีอยู่เด้พี่น้องค่ะไม่ได้ถึงกับแบบร้อนขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องแต่ว่าช่วงที่พลอยออกไปกินข้าวค่ะทุกคนร้อนมากๆตอนนี้ประมาณบ่าย 3จะ4 โมงแล้วค่ะทุกคนก็ถือว่าบรรยากาศดีนะคะร้านที่พลอยมักมาแถวแถบนี่พลอยมาทุกร้านแล้วค่ะทุกคนเหลือว่าร้านเดียวที่ยังไม่ได้ไปก็คือ Three Mermaid นะคะอันที่ว่าเป็นนางเงือกอะไรพี่น้องคะบ่ทันได้ไปน้ำมูเขาอยู่ ว่าสิไปอยู่พี่น้องให้ฮู้ว่าไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวมื้อหลังสิพาพี่น้องไปเด้อร้าน Three Mermaid แล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนี่ค่ะทุกคนร้านข้างๆก็จะเป็น The Oxygen อันนี้ร้านนี้มาแล้วค่ะทุกคนสวยมากทุกคนค่ะร้านนี้สวยจริงๆนะคะร้านนี้ก็จะออกแนวแบบ luxury หน่อยนะคะเป็นแบบสไตล์แบบเรียบง่ายดูดีมีแบบโอ้โหสวยค่ะทุกคนร้านนี้ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็แนะนำให้มานะคะมาเลยค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พลอยสั่งมาเป็น lime soda ค่ะทุกคนน้ำมะนาวนะคะไม่หวานนะคะทุกคนเปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้องคะสั่งมาสะใจเลยตื่นเลยพี่น้องคะส่วนของสามีสั่งมาเป็นลาเต้เย็นนะคะอร่อยมากๆค่ะทุกคนแล้วก็เพิ่นสั่งมาเป็นไอศครีมค่ะมื้อนี้สามีบอกว่าฉันลุยอย่างเดียวฉันบ่สนใจแล้วอันเพิ่นว่าเธอผอมเธอก็ผอมไปแต่ว่าฉันบ่ผอม <laughs> พี่น้องสามีบอกว่าเธอบ่กินอีหลีติเพิ่นถามพลอยประมาณ5 รอบพี่น้องมากินกินเพิ่นว่าเพิ่นบังคับให้พลอยกินแต่ว่าพลอยบ่ใจบ่ออกพี่น้องพลอยบ่เอาน้ำเล้าอะนะพลอยบอกว่าเธอกินคนเดียวโลดเพิ่นก็กินอ้างพลอยพี่น้อง <laughs> เพิ่นกินอ้างพลอยเพิ่นว่าฉันจะกินน่ะนะเป็นแต่แซ่บแซ่บเพิ่นก็เว้าแซ่บ 2-3 คำนะพี่น้องความในใจของเรานั่นเพิ่นอยากให้พลอยกินเป็นหมู่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าพลอยบ่เอานำเพราะว่าช่วงนี้พลอยงดหวานก็คืองดหวานไปเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีหวานแน่เป็นพวกน้ำที่มันติดหวานมานิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้กินจ๋าหวานแบบนี้คือเก่าอ่ะนะพี่น้องนี่แหละค่ะเลิศสเมแตนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะอ้าวพี่น้องคะสิกลับแล้วค่ะนี่ก็เลยก่อนสิกลับคุณเจก็ไปเช็คบิลก่อนเนาะค่ะเนาะนี่แหละสามีกระจายคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> สามีบอกว่าฉันจ่ายเองนะคะ <laughs> จบที่สามีหมดพี่น้องค่ะสามีเพิ่นเป็นสิสามีดีเด่นนะคะต้องยกให้เพิ่นเพิ่นอยากจ่ายก็คือว่าเพิ่นอยากจ่ายเนาะค่ะเนาะพลอยสิจ่ายเพิ่นไปพลอยจ่ายโอเคกราบสามีนะคะทุกคนสามีดีเด่นอวยสามีแน่จักหน่อยนึงพี่น้องค่ะนั่นแหละจ้ะเรามีสามีดีเราก็อยากอวดเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ว่าดอกจ้า <laughs> อ้าวมีสามีไทยบรรยากาศให้นะคะ นั่นแหละค่ะมาพี่น้องค่ะ ตามพลอยมาเนาะค่ะเนาะบรรยากาศที่นี่ดีมากๆพลอยชอบมาก่อนสิกลับก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้คุณเจก็เป็นตากล้องให้ค่ะ แอกหน้าแอกหลังซ้ายขวาพี่น้องถ่ายพี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะเก็บบรรยากาศมาว่าพออยากแนะนำร้านดีๆสวยๆให้พี่น้องได้ชมกันค่ะ อย่างเช่นร้านนี้เนาะค่ะเนาะอุ้ยพี่น้องค่ะพลอยมักต้นอันนี้เดี๋ยวพลอยกลับบ้านไปสิไปหาซื้อมาปลูกเด้อค่ะเว้าไว้แล้วค่ะพี่น้องมายามใดเอามาจับของเขายามนั้นพี่น้องมันสวยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปหาซื้อมาปลูกนะคะ เป็นคนนั้นมักต้นไม้พี่น้องค่ะ <laughs> เห็นสวยๆงามๆไม่ได้เนาะค่ะเนาะป๊าดพี่น้องค่ะบรรยากาศเลิศสเมนแตนเลยพี่น้องเลิศสเมนแตนมากๆเลยนะคะ มาอยู่พัทยากับบ่เคยเหงาเด้พี่น้องค่ะมีแต่หม่องให้ไปไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะค่ะเนาะอันนี้พี่น้องคะนี่เป็นทางลงหาดนะคะ ผู้ใดอยากมาหาดลงได้เลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ พี่น้องคะเลิศสเมนแตนสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่จ้ะคุณเจบอกว่าไทยมงนี่ไทยมงนี่เธอมาไทยมงนี่ นี่ค่ะ ทุกคนทางลงไปหาดค่ะ ทุกคนข้างล่างนี่ก็บ่ต้องห่วงเลยค่ะ เขามีโต๊ะบริการให้นั่งนะคะเนาะเช่าให้นั่ง สบายเลยพี่น้องคะพลอยมักมาหมองนี้เดี๋ยวพลอยสิลงมาว่ายน้ำหมองนี้จักหน่อยอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำตรงนี้น่าว่ายมากทุกคนค่ะ เลิศพี่น้องค่ะ <laughs> มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันเนาะจ้าเนาะนี่แหละค่ะ บรรยากาศไปชมบรรยากาศเลยจ้า เอาละพี่น้องคะกลับถึงคอนโดแล้วค่ะ เอ้ยเมื่อยแอแล่พี่น้องค่ะอิ่มแปะแล่ <laughs> พี่น้องเมื่อยแห้งพี่น้องมื้อนี้สามีบอกว่าฉันว่าฉันสิว่ายน้ำข้างบนเพิ่นนัดเพื่อนไว้พี่น้องคะพี่ที่อยู่ชั้น5นั่นแหละจ้าพี่น้องคะอันสองผัวเมียเพิ่นนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้วันหยุดเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่สาวเพิ่นก็บอกว่ามามามาขึ้นมาว่ายน้ำนำกันโอเค พี่น้องคะมื้อนี้พลอยคือสิบ่ได้ว่ายน้ำดอกค่ะ ก็คือแต่งตัวมาออกกำลังกายคือเก่าพี่น้องป๊าดเลิศสเม็ดแต่เลยพัทยามื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องคะเห็นบ่ท้องฟ้าเนาะค่ะเลิศมากๆเลยเนาะค่ะบรรยากาศดีป๊าดพี่น้องฝรั่งเพิ่นชวนข่อยขึ้นไปขึ้นอันนี้อยู่พี่น้องอันกระเช้านี่ข่อยบ่กล้าขึ้นพี่น้องข่อยมันเป็นตาย้าน <laughs> มันเป็นตาย้านไหมพี่น้องข่อยบ่กล้าขึ้น ก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่ะเลิศนะคะ กลับมาแล้วก็นี่แหละค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีดีพี่น้องนั่นแหละจ้าพี่น้องพี่สาวเพิ่นอยู่ทางหลังนั่นแหละพี่น้องเพิ่นมาว่ายน้ำกับสามีเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศเลิศเลิศนะคะ ถ้าพลอยมีโอกาสพลอยก็จะมาออกตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ อันนี้พลอยมีโอกาสเนาะค่ะเนาะก็เลยมาออกตอนเย็นจ้ะบรรยากาศดีดีพี่น้องคะมื้อนี้พลอยเก็บรูปภาพสวยๆมาฝากพี่น้องนำเด้อวันนี้ไปถ่ายอยู่ที่คาเฟ่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนพลอยเก็บรูปภาพสวยๆมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ลากันไปก่อนเด้อแม่เด้อถ้าแม่มักคลิปนี้คุณแม่ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจด้วยนะคะ ให้พลอยได้อยู่หน้าจอทุกคนเป็นนานๆ ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆ รูปภาพสวยๆ ที่คาเฟ่แล้วก็อาหารเวียดนามนะคะ บ๊ายบายจ้า